สวัสดีค่ะนักเรียนป .หก นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ การเปรียบเทียบเศษส่วนของเรานะคะ ก็จะมีทั้งเศษส่วนแท้กับเศษส่วนแท้จำนวนคละกับเศษส่วนแท้นะคะ แล้วก็มีทั้งจำนวนคละกับจำนวนคละเปรียบเทียบกันนะคะ มาดูแบบที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็คือ เป็นเศษส่วนแท้กับเศษส่วนแท้ค่ะเศษสี่ส่วนหกกับเศษหกส่วนเจ็ดนะคะ เราจะอาศัยความรู้เรื่องคอรนอเข้ามาช่วยค่ะ ค่ะ เราก็อันดับแรกนักเรียนต้องหาคอรนอก่อนนะคะ คอรนอของเรานะคะ ก็คือหาจากเอา ตัวส่วนของ เอ่อ ก็คือเอาส่วนนะคะ มาหาคอรนอนั่นเองก็คือหกกับเจ็ด คอรนอของหก และเจ็ดก็คือ นักเรียนสามารถจับมาคูณได้เลยนะคะ หก เจ็ด สี่สิบสอง หมายความว่าเราจะต้องทำส่วนให้เป็น สี่สิบสอง นะคะ หลักการเปรียบเทียบก็เหมือนกันก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนถึงจะเอาเศษมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ เศษสี่ส่วนหกนะคะ เราจะทำให้ส่วนเป็น สี่สิบสอง โดยการคูณเจ็ดเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ สี่คูณเจ็ดก็คือ ยี่สิบแปด หกคูณเจ็ดค่ะ ได้เท่าไหร่คะ หก เจ็ด สี่สิบสอง นักเรียนคิดไปพร้อมครูเลยนะคะ เราก็หาตั้งไว้ก่อนนะคะ ให้ได้ส่วนเป็น สี่สิบสอง จากนั้นก็ยกเศษหกส่วนเจ็ดลงมาค่ะ เหมือนเดิม ทำส่วนให้เป็น สี่สิบสอง นะคะ โดยการคูณหกเข้าไปทั้งเศษและส่วนนั่นเอง หกคูณหกก็จะได้ สามสิบหก เจ็ดคูณหกก็ได้ สี่สิบสอง ตอนนี้นะคะ เศษส่วนของเราก็ได้กลายมาเป็นส่วน สี่สิบสอง เหมือนกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกัน ค่ะ ซึ่งนะคะ เราเขียนมาในหนังสือได้เลย ซึ่งเศษ ยี่สิบแปด เราเอาเศษส่วนใหม่ของเรานะคะ นี่เศษส่วนใหม่ของเรามาเปรียบเทียบกันค่ะ เศษ ยี่สิบแปด ส่วน สี่สิบสอง เป็นไงคะ น้อยกว่าค่ะ น้อยกว่าเศษ สามสิบหก ส่วน สี่สิบสอง โอเค ส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนดูเศษนะคะ ยี่สิบแปด นี่มันน้อยกว่า สี่สิบสอง ค่ะ เมื่อเราเปรียบเทียบตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะสรุปนะคะ ดังนั้นค่ะ เวลาเราสรุปเนี่ยนักเรียนต้องย้อนกลับไปดูโจทย์ โจทย์ของเราเป็นเลขอะไรจำนวนอะไรนักเรียนก็ต้องสรุปตามนี้นะ เศษสี่ส่วนหก ดังนั้นก็คืออ่ะเศษยี่สิบแปดส่วนสี่สิบสองนี่ก่อนหน้านี้มันก็คือเศษสี่ส่วนหก น้อยกว่าเศษสามสิบ สามสิบหกส่วนสี่สิบสองนะคะก็คือเศษหกส่วนเจ็ด นะคะโอเค นี่ก็คือคำตอบนักเรียนก็ตอบได้เลย เวลาตอบก็เป็นเลขไทยนะคะ เศษสี่ส่วนหกน้อยกว่าเศษหกส่วนเจ็ด โอเคนะคะคำตอบของข้อที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูข้อที่สอง ข้อสองนะคะจะมาในลักษณะของจำนวนคละกับ เศษเกิน เมื่อไหร่ที่มีจำนวนคละค่ะนักเรียนเราจะต้องทำจำนวนคละนั้นให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะถึงจะเอามาทำได้นะคะ สองเศษสองส่วนเจ็ดนักเรียนต้องรู้ว่า ทำเป็นเศษเกินได้เท่าไหร่นะคะ คูณแล้วบวกหลักการง่ายๆค่ะเอาเจ็ดไปคูณสองได้สิบสี่ สิบสี่ไปบวกสองได้เป็นสิบหกนะคะสองเศษสองส่วนเจ็ดนักเรียนอาจจะไปคิดในกระดาษก่อนก็ได้นะคะ โอเคมันก็จะกลายมาเป็นเศษสิบหกส่วนเจ็ดนะคะเวลาเขียนครูจะ ยกลงมาเลยนะคะเพื่อให้เราประหยัดบรรทัดด้วย โอเคสรุปว่า ตัวนี้ นักเรียนไปทำเป็นเศษเกินก่อนนะคะ ได้เศษสิบหกส่วนเจ็ดนะ อ่ะทีนี้พอเศษสิบหกส่วนเจ็ดกับเศษยี่สิบแปดส่วนเก้านักเรียน ส่วนไม่เท่ากันเปรียบเทียบไม่ได้ก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันค่ะ หาคอรนอก่อน คอรนอของ เจ็ด และเก้า คือ ถ้าไปตั้งหารนะคะก็ไม่มีจำนวนใดหารทั้งเจ็ดและเก้าลงก็จับมาคูณค่ะเจ็ด เก้า หกสิบสาม นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำส่วนให้เป็นหกสิบสามนะคะ โอเคทีนี้ต่อเลยนะคะตรงนี้จากจำนวนคละมาเป็นเศษเกินแล้วครูขอยกเศษเกินเลยนะคะ เศษสิบหกส่วนเจ็ด เราจะทำส่วนให้เป็น หกสิบสาม โดยการคูณเก้านะคะ เมื่อกี้สลับคูณได้เลย ต่อไป สิบหกไปคูณเก้านักเรียนได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เจ็ดไปคูณเก้าก็คือหกสิบสามนะคะ ก็คือเป็นครนที่เราหาไว้ ต่อไปอีกจำนวนหนึ่งก็คือเศษยี่สิบแปดส่วนเก้า เราจะทำส่วนให้เป็นหกสิบสาม ก็คูณเจ็ดค่ะ ทั้งเศษและส่วนเข้าไป ยี่สิบแปดไปคูณเจ็ดได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เก้าเจ็ดหกสิบสาม ขีส่วนเท่ากันแล้วนะ เมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะเปรียบเทียบ ที่เศษนะคะ ซึ่ง เอาเศษส่วนใหม่มาเขียน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วนหกสิบสาม ตรงนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกมันน้อยกว่านักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ส่วนหกสิบสาม โอเคนะคะ ได้แล้วว่าน้อยกว่า เวลาสรุปดังนั้น ครูบอกว่าเวลาสรุปนักเรียนต้องย้อนไปดูโจทย์ โจทย์บอกว่าสองส่วนสองส่วนเจ็ดนะคะ เราก็จะยกตัวนี้ลงมาเลยค่ะ ย้อนไปดูโจทย์เลยค่ะ ก็ต้องน้อยกว่าเศษยี่สิบแปดส่วนเก้า นะคะ ตามนี้เลยค่ะ เรียงลงมาไม่ต้องไปสลับนะ เดี๋ยวมันจะผิด ตอบค่ะ สองเศษสองส่วนเจ็ด น้อยกว่าเศษยี่สิบแปด ส่วนเก้า คำตอบค่ะ สังเกตว่าสองข้อก็วิธีเหมือนกันนะ เราเพิ่มเติมแค่ขั้นตอนที่ทำจำนวนคล้ายเป็นเศษเกินเท่านั้นเอง ขออีกข้อหนึ่ง นักเรียนดูโจทย์ อีกข้อหนึ่งก็คือจำนวนคละทั้งคู่เลยนะคะ ก็ไม่ใช่ปัญหา ทำเหมือนเดิมอยู่ดีแหละ โอเค สามเศษ แปดส่วนเก้านักเรียน ลองไปหาดู สามเศษแปดส่วนเก้าทำให้เป็นเศษเกินก่อน เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่าไหร่ ได้สามสิบห้า ส่วนก็คือเก้า อีกจำนวนหนึ่ง สามเศษห้าส่วนสิบเอ็ด สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สามสิบสามบวกห้าก็คือสามสิบแปด นี้ไปคิดในเศษกระดาษเลยนะคะ เราจะได้แบบประหยัดบรรทัดไป โอเคนะคะ ได้เศษส่วน ไอ้ได้เศษเกินเรียบร้อยแล้ว วิธีทำค่ะ หาคอรนอก่อนค่ะ ของตัวส่วน คอรนอของเก้าและสิบเอ็ด จับคูณเหมือนกันข้อนี้ เก้าสิบเก้านะคะ ต่อไป เศษส่วนใหม่ของเราที่หาไว้นะคะ ก็คือ จากสามสิบแปดส่วนเก้าก็คือเศษสามสิบห้าส่วนเก้า เราจะทำส่วนให้เป็นเก้าสิบเก้าคูณสิบเอ็ดค่ะ ทั้งเศษและส่วน สามสิบห้าคูณสิบเอ็ดได้สามร้อยแปดสิบห้าส่วนเก้าสิบเก้า ทีนี้อีกจำนวนหนึ่งก็คือเศษสามสิบแปดส่วนสิบเอ็ด เราก็เหมือนเดิมทำส่วนให้เป็นเก้าสิบเก้าคูณเก้าค่ะ สามสิบแปดคูณเก้าได้เท่ากับสามร้อยสี่สิบสองส่วนสี่เอ้ยเก้าสิบเก้าอ่ะทีนี้มาดูต่อ ซึ่งนะคะ เราจะเปรียบเทียบละ เราจะเขียนว่าซึ่ง ไปดูเศษส่วนใหม่ของเรา อะไรอยู่ก่อนก็เขียนก่อน สามร้อยแปดสิบห้าส่วนเก้าสิบเก้า มันมากกว่า สามร้อยสี่สิบสองส่วนเก้าสิบเก้า เศษเท่ากันแล้ว เอ้ยโทษทีส่วนเท่ากันแล้ว เอาเศษมาเปรียบเทียบได้เลยนะคะ แล้วก็สรุปค่ะ ดังนั้น โอเค ทีนี้ย้อนกลับไปดูโจทย์บอกแล้วต้องดูโจทย์เวลาสรุปนะคะ อันเนี้ยที่มาของมันนักเรียนย้อนกลับไป นะคะ มันก็คือ สามเศษแปดส่วนเก้ามากกว่าสามเศษห้าส่วน สิบเอ็ดค่ะ ก็ตอบนะคะ สามเศษแปดส่วนเก้า มากกว่าสามเศษห้าส่วน สิบเอ็ดค่ะ คำตอบค่ะ ขีดเส้นใต้ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การบ้านนักเรียนไปทำในแบบฝึกหัด ที่ แบบฝึกหัด สองจุดสอง แต่เราทำไปแล้วเมื่อวานเนี่ยห้าข้อนะคะ วันนี้จะทำต่อนะคะ เป็น ข้อ ที่ห้า ถึงข้อที่เก้า อยู่ในหน้า ห้าสิบเอ็ดถึง ห้าสิบสอง ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ